รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก สนุกสนานตื่นเต้น จากบทประพันธ์ของกวีวัธน์ กฤตปภาณ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มพอขอรอกับผู้โดยสารสาวสวย ทั้งคู่เหมือนขมิ้นกับปูน พบกันทีไรต้องเหมือนมวยคู่เอก และทั้งคู่ต้องมาประสบชะตากรรมร่วมกัน ใน ขอสมกรอรัก
อุ้ยคอยยังชั่วหน่อยนะที่พวกมันแก้มัดให้เราน่ะไม่อย่างนั้นเราจะต้องทรมานมากๆเลยดูสิยุงก็เยอะจะตบจะเกาก็เกาไม่ได้ตอนนี้ยุงกัดทีนึงโอ้ยเราก็ตบก็เกาได้ดูสิตัวพี่แดงไปหมดแล้วว่าน้องสา
โอ้ยสาก็เหมือนกันแหละค่ะพี่รังแตน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงพวกเราถูกนำตัวมาที่นี่เพื่ออะไรอ่ะใครสามารถตอบได้บ้างและลุงแท็กซี่เนี่ยติดร่างแหมากับเขาได้ยังไงอ่ะมาจงงง
อืมพยานรู้เห็นมั้ง
ลุงมาส่งพี่รังแตนกับคุณสามาเห็นเหตุการณ์เข้า มันก็ต้องเอามาปิดปากแล้วแหละ
ลุงคะ
เฮ้อว่าอย่างไงแล้วหนู
สาขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่ลุงไม่ยอมกลับไปก่อนรอสาอยู่ด้านล่าง
ใช่ลังแตนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลุงแท็กซี่ด้วยนะ
ไม่ต้องกราบถึงขนาดนั้นหรอก ดวงคนเราน่ะมันจะต้องมาเผชิญชะตากรรมร่วมกันยังไงมันก็หนีกันไม่พ้นหรอกเชื่อลุงเถอะ เออตอนนี้น่ะลุงขออย่างเดียวว่าพวกเราทุกคนน่ะจะต้องใช้ความอดทน จะทำอะไรก็ขอให้คิดก่อนนะอย่าเพิ่งวู่วามไม่งั้นพวกเราจะแย่กันหมดเข้าใจไหม
ค่ะ
ค่ะลังแตนรับรองเลยละค่ะว่าลังแตนจะเชื่อฟังทุกอย่างนะคะ
ผมเลือกครับคุณลุง
นี่คุณนั่งเงียบอยู่ทำไมล่ะรับปากลุงแท็กซี่เขาด้วยสิ
เออเออครับครับ
อุ๊ยชักหิวแล้วละสิ
เหมือนกันเลยพี่แรงแตน
พวกเราไม่น่าเลยนะ ไม่น่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลย เราเลยต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนขังแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ลุงคิดว่าพวกมันจะต้องเอาเรามาเป็นตัวประกัน
ตัวประกัน
ตัวประกัน
ใช่ ลุงคิดว่าไม่ผิด
ทำไมลุงถึงคิดว่า พวกมันเอาเรามาเป็นตัวประกันแล้วใครจะมาแลกตัวประกันกับพวกมัน แล้วต้องแลกด้วยอะไร
ยากล่องนั้นน่ะที่มันเอาไปส่งให้ลูกค้าของมันบนรถของพ่อหนุ่มไง
แสดงว่ามันจะต่อรองกับตำรวจ
ใช่แล้ว
แล้วพวกมันรู้ได้ยังไงล่ะครับว่ายากล่องนั้นอยู่ที่ตำรวจ
ลุงได้ยินที่มันพูดก่อนที่มันจะเอาพวกหนูมาขังรวมกันกับลุง ลุงคิดนะถ้าลุงไม่ได้ยินที่มันพูดลุงก็เดาว่ามันจะต้องรู้อยู่แล้ว ว่ายาจะต้องอยู่ที่ตำรวจ ของแบบนี้น่ะมันไม่ใช่เงินที่เก็บได้แล้วจะเอาเงินไปใช้ได้เลยนี่มันยาของผิดกฎหมาย มันรู้อยู่แล้วเราว่าไม่มีใครเอาไว้กับตัว ยังไงเขาก็ต้องไปส่งให้ตำรวจอยู่แล้วขนาดพวกหนูก็ยังไม่เก็บเอาไว้เลย
อืมใครจะกล้า
นั่นน่ะสิคะ
แล้วเมื่อไหร่พวกตำรวจเขาจะมาช่วยเราล่ะคะลุง
เขาคงจะกำลังมองหาทางช่วยอยู่ละมั้ง
เราสังเกตลุงแท็กซี่คนนี้มานานแล้ว เขาดูไม่เหมือนคนขับแท็กซี่ทั่วไป เอ๊ะลุงคนนี้แกจะต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพวกขบวนการค้ายาแน่ๆอยู่ๆแกมาส่งคุณสากับพี่รังแตนแต่แกไม่ยอมกลับจอดรถอยู่ใต้หอพักจนเกิดเรื่อง แกกลับมาพร้อมกับพวกค้ายา จะว่าแกเป็นพวกค้ายาก็ไม่น่าจะใช่ ที่จะเข้ามาสืบจากพวกเราว่ากล่องยามันอยู่ที่ไหนแล้วแกเองก็รู้ด้วยว่าพวกเราเอากล่องยาไปให้ตำรวจ แกเองก็ไม่ได้พูดอะไรกับพวกค้ายา เอ๊ะ แล้วแกจะเข้ามาอยู่แบบนี้ทั้งๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร แกทำแบบนี้ทำไมกัน เราไม่เข้าใจเลย
พ่อหนุ่ม
เออ ลุงเรียกผมเหรอ
ก็ใช่นะสิ ตอนนี้ทุกคนเขาหลับกันหมดแล้วก็เหลือลุงกับพ่อหนุ่มลุงก็ต้องเรียกพ่อหนุ่มนะสิ
เออเออครับ ว่ายังไงเหรอครับ
ยังไงพ่อหนุ่มก็อย่ารับนะ ว่าได้เอากล่องยาไปให้ตำรวจเข้าใจไหม
เออ
รับปากสิ
เออผมผมผมเออ
ลุงน่ะรู้แล้วว่าพ่อหนุ่มกับพวกเพื่อนๆน่ะเอากล่องยาไปส่งที่ตำรวจ แต่พวกนั้นน่ะมันยังไม่แน่ใจว่ากล่องยาไปอยู่ที่ตำรวจได้ยังไง มันเดาแค่ว่า อาจจะเป็นพ่อหนุ่มเอาไปให้หรืออาจจะเป็นผู้โดยสารเขาเอาไปให้ ยังไงพ่อหนุ่มจะต้องไม่รับยืนการไปเลยว่าไม่รู้ไม่เห็น ไม่งั้นพวกพ่อหนุ่มตายกันหมดแน่
ครับครับ
ๆเอาล่ะพ่อหนุ่มนอนพักเอาแรงเถอะเดี๋ยวลุงจะอยู่ยามเอง
ลูกพี่
เฮ้ย
โอ้ยลูกพี่เอาปลายกระบอกปืนลงได้แล้วนี่ฉันเองไอเอกยังไงล่ะ
ทีหลังเองอย่าทำแบบนี้อีกนะไม่งั้นจะหาว่าข้าไม่บอกไม่ได้นะจะตายเป็นผีเฝ้าไร่ใช่ไหมเองเล่นเดินมาเงียบๆแบบนี้
ก็เห็นพี่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ยอมนอนนี่นะก็เลยเดินออกมาดู
ข้ายังไม่หลับไม่นอน แล้วเองล่ะทำไมไม่นอนเดินออกมาทำไม
ก็บอกแล้วยังไงวะว่าเดินออกมาดูพี่นี่นะ
ข้าหมายถึงว่านอนไม่หลับ ก็นอนเล่นบนที่นอนไปสิ แล้วเองจะเดินออกมาทำไมกัน
ก็เห็นพี่นั่งอยู่นะก็เลยเดินออกมาหาเพื่อนคุย
ตอนนี้เนี่ย ข้ายังไม่อยากจะคุยอะไรวะ อยากจะนั่งเงียบๆคนเดียว ถ้าเองจะมานั่งอยู่ตรงนี้เองห้ามคุย ห้ามออกเสียง
มีแบบนี้ด้วย
เออ
ก็ได้
เราอยากจะรู้นะ ที่พี่กำแหงเขาบอกว่านายใหญ่จะมา ใครกันนะนายใหญ่ที่ว่า ว่าทำงานกับพี่กำแหงมานานหลายปีแล้ว เรายังหลงคิดว่าพี่กำแหงเป็นนายใหญ่ซะอีก ที่เป็นผู้กว้างขวางในวงการค้ายา แต่ที่ไหนได้ ยังมีตัวบงการที่ใหญ่กว่าพี่กำแหงอีก ใครกันนะ เราน่ะอยากรู้เสียจริงเชียว พอเราถาม พี่กำแหงก็ไม่ค่อยอยากจะบอก ไม่รู้จะปกปิดอะไรกันนักกันหนา ไหนๆเราก็ต้องรู้อยู่แล้ว ก็บอกมาเลยซะก็หมดเรื่อง
ไอ้ยุทธ
พี่กำแหง
เออข้าเองเป็นอะไรเหรอวะ ทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว มานั่งดูดาวอย่างนั้นเหรอวะ หรือว่ากำลังคิดถึงใครอยู่
เปล่า ไม่ได้คิดถึงใครหรอกพี่กำแหง ฉันเห็นว่าบรรยากาศมันดี นานๆจะได้มาสัมผัสอากาศแบบนี้ ลมโชยมาเบาๆ อากาศเย็นสบาย เลยนั่งออกตากลมนะพี่ แล้วพี่กำแหงล่ะ นอนไม่หลับเหรอพี่
เปล่าข้ากำลังนอนหลับอยู่นายใหญ่บอกว่าให้ข้ามาหารือกับเองว่าจะเอายังไงกับตำรวจ
เรื่องอะไร
เอ้าก็เรื่องยายังไงล่ะวะ ที่ไอ้สองตัวมันไปส่งผิดที่น่ะ
พี่ว่าตำรวจเขาจะเอามาแลกกับตัวประกันอย่างนั้นน่ะเหรอ
ทำแล้วก็ฆ่าตัวประกันสิวะไม่จะยากเลย
แต่ยาพวกนั้น มันมีค่ามากกว่าตัวประกันโขอยู่นะพี่
แล้วจะทำยังไงได้วะและเขาสั่งมาแบบนี้นี่วะถ้าตำรวจมันไม่เอายามาแลกก็จัดการตัวประกันแล้วเอาศพประจานให้มันดูดูสิว่ามันจะทำยังไง
ทำไมนายใหญ่ถึงไม่เสียดายของ
นายใหญ่รวยมันสนใจเรื่องเงินแค่นี้หรอกเว้ย
เอา ถ้าไม่เสียดาย แล้วทำไมจะต้องเอาพวกนี้มาด้วย ลำบากเราด้วย แถมเอามาก็ไม่ได้อะไร เอาพวกมันมาฆ่าก็ตายเปล่าๆเปลืองกระสุนด้วย
เอานะทำตามที่นายเขาสั่ง
แล้วนายใหญ่มาหรือยัง
นู่นมาแล้ว
อ้าว แล้วอยู่ไหนล่ะพี่
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
เอาเหอะนะเดี๋ยวเองจะได้เห็นเองนั่นแหละเองรีบนอนเถอะ เดี๋ยวเช้าอ่ะอาจจะต้องทำงานแต่เช้าไอเองมันก็ไปนอนแล้ว
อ้าว เมื่อกี้นี้มันยังออกมานั่งอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ข้าเห็นแล้วก็ข้านี่แหละที่ไล่มันไปนอน
งั้นพี่ก็ไปนอนก่อนเถอะ ฉันขอนั่งตรงนี้อีกนิด เดี๋ยวจะเข้านอนเหมือนกัน เริ่มที่จะง่วงแล้วล่ะ
เออรีบไปนอนนะ
พี่กำแหงเดินเข้าไปนอนแล้ว เรายังนั่งอยู่ตรงนี้ ที่เรายังไม่ไปนอน เราอยากจะสังเกตอะไรบางอย่าง บางทีมันอาจจะมีอะไรที่เราอยากรู้ และเราจะได้รู้ ไม่อย่างนั้นเราไม่ยอมลงทุนเข้ามาในขบวนการค้ายาหรอก เราเองก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าที่เมืองกาญจนบุรี มันเป็นไร่ของนายใหญ่ ไอ้คำว่านายใหญ่เนี่ยมันคือใคร แล้วมันเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ทำไมคนอย่างเราถึงไม่ระแคะระคายเอาซะเลย เวลาหลายปีที่เราเข้ามาอยู่ในขบวนการ เรากลับสืบไม่รู้อะไรเลย เฮ้ย เราพลาดตรงไหนไปนะ ตอนนี้เราจะทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวก เพราะว่ามีเด็กพวกนั้นมาด้วย ถ้าผลีผลามไป เด็กพวกนั้นอาจจะมีอันตรายก็ได้ เอ๊ะ นั่นใครกันนะ สายตาของเราเหลือบไปเห็นเข้า กับวัตถุบางอย่างที่มีรูปร่างคล้ายกับคน กำลังเคลื่อนตัวในเงามืดของเวลากลางคืนแบบนี้ เราหยิบปืนที่เหน็บเอาไว้ที่เอวออกมาเตรียมตัวเอาไว้ แล้วเตรียมเล็งไปที่เงามืดนั้น นั่น พี่กำแหงเดินออกมา แล้วเดินตรงไปที่เงามืดนั้น แล้วทำมือเชื้อเชิญเข้าไปคุยที่บ้านพักหลังนั้น เอ๊ะ ใครกันนะ หรือว่านายใหญ่ นายใหญ่อย่างนั้นเหรอ อ้าว ผู้หญิงนี่ ว้า แต่เราเห็นหน้าไม่ชัด แต่เรามั่นใจว่าผู้หญิงแน่นอน
พี่ยุทธ
เฮ้ย ไอ้เอก เอ็งอีกแล้วเหรอวะเนี่ย นี่เอ็งอยากจะตายเป็นผีเฝ้าไร่อย่างนั้นเหรอวะ
โธ่พี่ยุทธก็คำก็ผีเฝ้าไร่สองคำก็ผีเฝ้าไร่
ก็ข้าบอกเอ็งแล้วว่าอย่ามาเงียบๆแบบนี้ ไหนว่าเอ็งเข้านอนแล้วไงวะ
ก็พี่กำแหงเขาไล่ให้ฉันเข้าไปนอน ก็รู้ว่าพี่เขาจะต้องมาคุยกับพี่ยุทธ ฉันเลยเข้าไปนอน แต่ก็อย่างที่บอกละฉันยังไม่ง่วงมันนอนไม่หลับเข้าไปนั่งนั่งนอนอยู่บนที่นอน แต่ว่าหางตามันก็เหลือบมาเห็นเงาอะไรก็ไม่รู้ ตอนแรกคิดว่าผีซะอีก ขนลุกเชียว แต่พอดูดีๆมันคนน่ะ มันกำลังเดินไปทางนั้นน่ะฉันก็เลยแอบย่องมาดูว่ามันเป็นใคร คิดว่าพวกนั้นมันแอบหนีแต่ว่าไม่ใช่ เห็นพี่กำแหงเดินตามออกมาด้วยอ่ะก็เลยคิดว่าต้องรู้จักกับพี่กำแหงแน่ๆ
ผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
แฟนพี่กำแหงอย่างนั้นเหรอ
ฉันก็ไม่แน่ใจนะพี่
ถ้าไม่ใช่ แล้วจะนัดมาเจอทำไมวะ
ผู้หญิงมีอายุแล้วนะพี่
เอ็งเห็นหน้าไหมวะไอ้เอก
ไม่เห็นนะพี่ยุทธเห็นแต่ด้านหลังอะแต่รู้ว่าแก่ไม่ใช่สาวๆหรอก
ใครวะ
ถ้าเราถามพี่กำแหง รับรองเลยว่าพี่กำแหงไม่ยอมบอกหรอก
ไม่รู้ว่าพี่กำแหงน่ะเขาจะปิดอะไรกับพวกเรานักหนาวะ ทำงานมาตั้งขนาดนี้แล้วอ่ะยังจะมามีลับลมคมในกับเราอีกแบบนี้ เขาเรียกว่าไม่ไว้ใจกันนี่หว่า
ก็คงอย่างนั้นละพี่
เอ๊ะ เสียงเหมือนคนเดินมาทางนี้เลย ใช่ ใช่จริงๆด้วย เสียงคนเดินมาทางเราสองคน พากันเดินเข้าไปในห้องข้างๆที่พวกมันขังเราเอาไว้ เอ๊ะใครกันนะ เสียงเปิดไฟในห้อง เอ๊ะ แสงไฟลอดมาที่ห้องของเรา มันมีรอยตะปูที่ถูกถอนออกไป รอยตะปูค่อนข้างรอยใหญ่ทีเดียว ดีล่ะ เราจะได้แอบดู แล้วก็แอบฟังพวกมันคุยกัน และเราจะแอบดูที่รอยตะปูนี่ด้วย ตอนนี้เราแอบฟังมันไปก่อนดีกว่า
นายพันตำรวจเขาว่ายังไง
เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่ได้ยินเสียงที่ไอ้คนนี้มันเรียกว่านาย พูดเลยละวะ เราลองแอบดูดีกว่า โถ่เอ้ยดันมองไม่เห็น เห็นแต่ไอ้ผู้ชายที่มันพูด แต่คนที่มันเรียกว่านายเรากลับมองไม่เห็นเพราะมันนั่งหลบมุม เฮ้ยให้มันได้อย่างนี้สิวะ
นี่ลุง มีอะไรเหรอ
เงียบๆอย่าพูดอะไรนะฟัง
เรารับคำลุงแท็กซี่ ที่แกให้เราเงียบไม่ให้พูดอะไร เราทำตามอย่างว่าง่ายเรานั่งดูลุงแกก้มโค้งลงไปที่แสงไฟ ที่รอดผ่านตะปูมาจากอีกห้อง เอ๊ะ ลุงแกดูอะไรของแกกันนะ อย่าบอกนะว่า แกกำลังทั้งมองคนข้างห้อง
นาย อายุมันอยากจะรู้จักนาย มันอยากจะเจอนายนะ นายใส่หน้า นายไม่อยากจะให้อายุเจอนายอย่างนั้นเหรอ นายพยักหน้า อ๋อผมเข้าใจแล้ว นายไม่อยากจะให้มันรู้ว่านายเป็นใครอย่างนั้นใช่ไหม นายพยักหน้าโอเคผมจะได้บอกกับมันว่า ตอนนี้นายยังไม่อยากให้ใครมาเห็นหน้า เออ นายให้ไปนอนแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมเดินไปส่ง
โถ่เอ้ยเฮ้ย
อะไรล่ะครับลุง ผมไม่เข้าใจนะครับ
พ่อหนุ่มไม่ได้ยินหรือยังไง ว่าพวกมันมาคุยกัน
ผมได้ยินเสียงคนพูดคนเดียวเอง
มันเรียกว่านาย
นายเอ๊ะ นายของพวกมันเป็นใบ้อย่างนั้นเหรอครับ
ลุงว่าไม่หรอก แต่ลุงว่านายของมันไม่อยากจะให้ใครรู้มากกว่า ถ้าทางนายของมันจะระวังตัวเอาซะมากๆทีเดียว มันแค่ส่งสัญญาณโดยการพยักหน้าเท่านั้น
แล้วลุงเห็นหน้ามันไหม
ไม่เห็นนะสิเสียดายจริงๆเชียว มันนั่งหลบมุมเห็นหน้าแต่ไอคนที่มันพูด
ใครนะลุงที่ลุงเห็นหน้า พี่ยุทธเหรอ แต่ว่าจากเสียงแล้วไม่น่าใช่พี่ยุทธนะ ไอ้ลูกน้องสองคนที่ส่งยาก็ไม่น่าใช่เพราะเสียงไม่คุ้นเลย
ไม่ใช่ทั้งสามคนหรอกไอ้คนเนี่ยลุงไม่เคยเห็นหน้า ท่าทางของมันน่าจะได้รับการไว้วางใจจากนายของมันมาก ถึงขนาดออกปากว่าไม่ให้ไอ้ยุทธมันเห็นหน้า แสดงว่ามันก็ไม่ไว้ใจกันเองอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ที่เขาว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจร
ถูกเอานั่นแม่หนูตื่นขึ้นมาทำไมเล่า
สาได้ยินเสียงคนคุยกันนะคะ
ลุงเองลุงคุยกับพ่อหนุ่มนี้เขาน่ะ นอนเถอะไม่มีอะไรหรอก
นี่ลุง เสียงคนเดินมาทางนี้
ฮะ
ช่วงเวลาแห่งการรับฟังได้จบลงแล้ว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุ กวีวัธน์ กฤตปภาณ ขอเชิญติดตามรับฟังรามัญการละคร ได้ในตอนต่อไป กรุณาให้กำลังใจทีมงานรามัญการละคร โดยการกดติดตาม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการผลิตผลงานใหม่ๆเรื่องใหม่ต่อไป สำหรับวันนี้ รามัญการละครต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ